หาไว้อาจถูกเลขท้ายสองตัว วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้ มาดูการคำนวณตัวเลขกันนะครับ จะเป็นการคำนวณหา เลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่นะครับ และ ข้อมูล ที่เราจะใช้ ในการคำนวณครั้งนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลของ ตัวเลขรางวัลที่หนึ่ง และ ข้อมูลเลขท้ายสองตัว ในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับหลักการคำนวณนะครับ จะมีทั้งหมดสองสูตรดังนี้นะครับ คือ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสน บวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อย บวก สิบล่าง บวก หน่วยล่าง และ บวกสอง ของที่นะครับ ต่อมา สูตรที่สอง ใช้หลักแสน บวกหลักร้อย บวก สิบบน บวก หน่วยล่าง สามครั้ง และ บวกเก้า ของที่นะครับ นี่ก็เป็นหลักการคิด ของทั้งสองสูตรนะครับ โดยการคำนวณนะครับ จะคำนวณย้อนกลับไปสามงวดนะครับ เพื่อตรวจสอบดูความแม่นยำ ของหลักการคิดของเราในครั้งนี้นะครับ เริ่มที่งวดนี้นะครับ ในสูตรที่หนึ่งได้ สาม บวกสาม บวกเจ็ด บวกแปด บวกห้า และ บวกสองของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบแปด เราจะเอาตัวเลขที่อยู่ท้ายสุดของผลบวกนะครับ ก็คือเลขแปด สูตรที่หนึ่งและเลขแปดนะครับ ต่อมา สูตรที่สอง ได้ สาม บวกเจ็ด บวกห้า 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 และ บวกเก้าของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบเก้า ในเลขเก้า สูตรที่สอง ในเลขเก้านะครับ ผลออก เลขท้ายสองตัวที่ออกในงวดนี้นะครับคือ แปดเก้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่ง เข้าในเลขแปด และ สูตรที่สอง เข้าในเลขเก้า ถือว่าการคำนวณถูกต้องนะครับ มาต่อมานะครับ และผลตัวเลขที่ออกคือ หกสองห้า ห้าสี่สี่ และ แปดเก้า นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ หก บวกหก บวกห้า บวกแปด บวกเก้า และ บวกสองของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบหก ในเลขหก สูตรที่หนึ่งในเลขหกนะครับ ต่อมา สูตรที่สอง ได้ หก บวกห้า บวกสี่ บวกเก้า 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 และ บวกเก้า คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ในเลขหนึ่ง สูตรที่สอง ในเลขหนึ่งนะครับ ผลออก เลขท้ายสองตัว ที่ออกในงวดนี้นะครับคือ หกหนึ่ง มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่ง เข้าในเลขหก และ สูตรที่สอง เข้าในเลขหนึ่ง ถือว่าการคำนวณถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ ข้อต่อมาใช้ผลตัวเลขที่ออกคือ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า และ หกหนึ่ง นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกหก บวกหนึ่ง และ บวกสอง คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบ ในเลขศูนย์ สูตรที่หนึ่ง ในเลขศูนย์นะครับ ต่อมา สูตรที่สอง ได้ หนึ่ง บวกเก้า บวกเจ็ด บวกหนึ่ง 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 และ บวกเก้า คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเก้า เลขเก้า สูตรที่สอง เลขเก้านะครับ ผลออก เลขท้ายสองตัว ที่ออกในงวดที่ผ่านมานะครับคือ ศูนย์เก้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่ง เข้าในเลขศูนย์ และ สูตรที่สอง เข้าในเลขเก้า ถือว่าการคำนวณ ถูกต้องนะครับ และต่อไป จะเป็นการคำนวณตัวเลขในงวดนี้นะครับ และผลตัวเลขที่ออกคือ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม และ ศูนย์เก้า นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ หก หกหก หกศูนย์ หกศูนย์ หกเก้า และ หกสอง ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบสาม หมายเลขสาม สูตรที่หนึ่งหมายเลขสามนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ได้ หก หกศูนย์ หกหก หกเก้า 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 และ หกเก้า ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สี่สิบแปด หมายเลขแปด สูตรที่สอง หมายเลขแแปดนะครับ สำหรับผลออกนะครับ ในวันนี้ เราต้องรับผล ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ และตัวเลขที่เราคำนวณได้ในครั้งนี้นะครับคือ สามแปด ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ